บรรยากาศหลังจากที่เราได้เปิดประเทศแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ดูคลึกครื้นขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ เซ็นทรัล อีสต์วิลล์ นะคะ ตรงที่หน้า food court น้องแกรนอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนเดี๋ยวมันมีเดินมา
ให้หนูนั่งนี่เหรอ
เออ ค่ะ ก็ต้องบอกว่า คนเริ่มคึกคัก มากขึ้นนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ยัง สวมหน้ากากเหมือนเดิมเพียงแต่เรื่องของการเว้นระยะเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ยังมีคน เบียดเบียดกันอยู่บ้างนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันไป ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารเขาเรียกว่า Garden Scenery นะคะ ก็เรา มาหาของกินตรงไหนที่มันพลุกพล่านนะคะ เราก็ จะหลบหลีกกันไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านลูกชิ้นปลาอินทรีก็คนเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะรีบมุดจากตรงนี้ไปหน่อยนึงปึ๊บ
เปิด QR code มาเลยรอแป๊บนึง
กั้นหายใจแวบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาตรงร้านนี้ น่ากินมาก
อะไรอ่ะ อ๋อเออ
ลูกชิ้นหมู รับคนละครึ่งนะคะ แคบหมูแล้วก็ ไก่ตุ๊กร้านนี้อยู่ มานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะขายดิบขายดีถึงอยู่ต่อได้นี่น้องหมาน้องหมา น้องหมาหิวเปล่าน้องหมา ปังนมโคตรสด ค่ะ ก็ยังเห็นความคึกคืนคึกคักกันอยู่ เดี๋ยวว่าจะซื้อ หมูสันนอกหมูสามชั้นกลับไปฝากให้ลูกสาวกินพรุ่งนี้เช้านิดนึง หมูทอดพระราม5เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวจะขอลองสัก2 ขีดกลับบ้านนะคะ ใครอยากมาก็ช่วงนี้ มาลองกินได้นะคะ